แก้วนะครับ ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่วานิชนะครับ นะครับสะกิดด้วยนะครับ คุยโทรศัพท์นะครับพอดีเมียโทรมา กิ๊กโอ้ไม่ใช่ เอาพูดเล่นนะครับสิ่งที่พูดนี่พูดเล่นๆนะครับ เพื่อให้มีความสนุกสนาน นะครับ เดี๋ยวให้ทางท่านผู้ใหญ่วันนี้ได้รับหน้าที่หลายเรื่องหลายราวเหลือเกินนะครับ เป็น ผู้นำพาอาราธนาศีลนะครับเป็น นะครับ เป็นคนมาตั้งเต็นท์นะครับ นะครับขอบคุณครับเปิดแล้วมั้งครับเออบอกหาลุงพล ฮัลโหลฮัลโหล
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปแล้วก็สวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมผู้ใหญ่วานิชเนกนาผู้ใหญ่บ้านบ้านสรศรีหมู่ที่แปดครับ แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับตื่นเต้นเหมือนเดิมครับปกติคนพูดน้อยอยู่แล้วครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติเป็นนายกจำเป็นครับความรู้ความสามารถอาจจะไม่เท่าไหร่ครับมีนิดหน่อยครับแจ้งคุณพ่อ วันนี้ก็พาทีมงานแม่บ้านมาร่วมนะครับวันนี้พาทีมงานแม่บ้านมาร่วมวันเกิดลุงพลป้าแตนครับ เจ้าของวันเกิดไหนแล้วครับ
ไปกำลังไปเปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่
อ๋อครับเมื่อเออเมื่อสักครู่พระครูโทรมาจะทำโรงทานด้วยพรุ่งนี้บ้านสรศรีหมู่แปดเรามีงานงานบุญนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ครับครับพรุ่งนี้มีงานบุญทอดต้นทอดเทียนพรรษาครับพรุ่งนี้พระคร
บอกผูู้ใหญ่ก็สองหมู่ยัง
บอกครับเชิญทำมีการเชิญแล้วครับยังไงก็เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านไปร่วมงานด้วยครับพรุ่งนี้ครับตั้งแต่เช้าครับถึงเที่ยง
แล้วเขาจะใส่วันนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ได้ยินดีมากๆเลยครับยินดีมากๆเลยครับ ผมในนามผู้นำหมู่บ้านบ้านสรศรีก็ขออวยพรให้ทุกคนและครอบครัวนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองและขอให้ FC ทุกคนรักคนป้าแตนไปนานๆนะครับ ให้หายก็ให้โศกเร็วพลันครับขอบคุณมากครับ
ครับ สาธุนะครับ
นะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับทั้งสามหมู่นะครับที่ ได้อวยพรนะครับวันคล้ายวันเกิด วันคล้ายวันเกิดนะครับก็ ดีใจนะครับที่เห็นนะครับงานนี้มัน
ผ่าน
ครับผ่านพ้นไปได้เนาะ นะครับก็ ยังมีอีกหลายๆกิจกรรมที่เราจะร่วมทำเมื่อกี้ผู้ใหญ่ขอลงทานมาใช่ไหม
นะครับ
ใช่ใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำอ่าก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงเนาะ เดี๋ยวเราทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวไปนะครับก็
ได้ครับ
ที่ที่วังปู่เราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะครับวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงด้วยนะครับมีข้าวกล่องอีกสองร้อยกล่อง นะครับไอติมอีก
วันนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับกินก๋วยเตี๋ยวกันให้หมดกินข้าวกล่องให้หมดนะครับสองร้อยกล่องก๋วยเตี๋ยวอีกร้อยถ้วย
ครับ ครับ ก็ ถ้ามาที่นี่นะครับก็จะได้ทานก๋วยเตี๋ยวนะครับหรือ
ฝนก็ตกไอศครีมก็มาถึงแล้วนะครับนั่นไอศครีมสองถัง
อ่า เออ กินให้แข็งไปเลยนะ
น้ำแข็งใสก็มี
ใครที่ไม่แข็งก็กินให้แข็งไปเลยเนาะ
ก็วันนี้เนี่ยไอหลังจากพระท่านเบิกเนตรเสร็จแล้วเราก็จะมีลำ
ครับ
ลำเบิกเนตรของน้องของอาจารย์อาจารย์
ครับ จากราชมงคลของหก
ใช่ใช่ สองท่านก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยนางรำอีกสามชุดนะคะสำหรับการเบิกเนตรพระนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีการรำโขนที่ต่ออีก
ครับ
สามชุดนะคะทุกคนก็ถ้าใครอยากดูอยากชมก็ เดี๋ยวรอชมกันได้ร่วมงานกันได้นะคะคือเราก็ตื่นเต้นนะเมื่อวานเนี้ยเราก็
ครับ
ก็ซ้อมแล้วแบบอ่อนช้อยสวยงามในชุดธรรมดาแต่วันนี้เขาจะมาเต็มเลยนะ
วันนี้ไม่อยากให้ใครไปไหนเลย
อืม
นะครับอยากให้อยู่นี่กันทั้งวันนะครับ หิวบอกนะครับ
ไม่ใช่หิวก็เดินเดินไปร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
หิวข้าก็บอกนะครับเดี๋ยวให้ไปตรงโน้นนะครับมีมีโรงโรงครัวเราอยู่ตรงโน้นเลยนะครับวันนี้เลี้ยงกันทั้งวันนะครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ทุกทุกคนอวยพรวันเกิดลุงแล้วใช่ไหม
ครับ
วันนี้ป้าก็จะอวยพรวันเกิดลุง
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
ก็ วันนี้ขอบคุณกับอื่นต้องขอบคุณยูทูบเบอร์แล้วก็ แม่แม่แม่บ้านจากกกอกแล้วก็สวทุกท่านนะคะที่ร่วมกันตื่นแต่เช้าเลยตีหนึ่งตีสองเลยช่วยกันทำอาหารนะคะแล้วก็จริงๆเราก็เตรียมการมาทุกอย่างคือได้หมดแต่ทีเนี้ยด้วยความที่พระพงพระพระพิรุณ ท่านก็เลยพรมน้ำมนต์ให้ตั้งแต่ดึกเลยนะคะก็จนพระท่าน เริ่มฉันข้าวแล้วก็ วันนี้ ก็มีความชุ่มเย็นลุงต้องบอกว่าวันนี้มีความชุ่มเย็นนะจากที่มันร้อนๆอยู่วันนี้มันจะเย็นเป็นต้นไปนะคะฝนตกหลังมาหลังมาเป็นล้านล้านเม็ด ล้านล้านหยดของเม็ดฝนนั่นคือเม็ดเงินเม็ดทอง นะลุงต้องแบบนี้